คุณผู้ชมคะฝุ่น PM 2.5 เจ้าฝุ่นจิ๋วเล็กๆกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เส้นผ่านศูนย์กลางของผมมนุษย์เนี่ย100 ไมครอน แต่ฝุ่นที่มันปลิวเป็นหมอกจางๆและควันอยู่นั้น 2.5 ไมครอน
กรมควบคุมมลพิษรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก 2.5 ไมครอน หรือว่าที่เรียกว่า PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้เนี่ยยังคงอยู่ในสถานการณ์มีผลต่อสุขภาพนะครับ
การที่สูดอากาศที่เป็นพิษเข้าไปแบบนี้หนึ่งเลยนะครับมันส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของระบบประสาทและสมองของเด็กๆรวมทั้งยังกระตุ้นให้เกิดโรคตามมาอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดโรคมะเร็งในเด็กรวมไปถึงโรคหัวใจและโรคเบาหวานซึ่งเป็นโรคเรื้อรังนะครับ
มีผู้เสียชีวิตจากมลพิษในอากาศก่อนวัยอันควรมากถึง 50,000 ราย
พบว่ามีเด็กๆกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลกต่อวันสูดอากาศที่เป็นพิษเข้าไป
จักรยานก็อันตรายขนส่งสาธารณะไร้ประสิทธิภาพคนก็เลยแห่กันไปซื้อรถยนต์แล้วก็นั่งสบายๆแต่นั่นแหละครับคือต้นเหตุที่นำมาสู่ปัญหาในทุกวันนี้ก็คือฝุ่น PM 2.5 แก้ไขปัญหากันอย่างยั่งยืนที่ไม่ใช่การฉีดน้ำแบบทุกวันนี้
ฝุ่น PM 2.5
เราจะจัดการอย่างไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะกำลังสบายดี อาจจะไม่สบาย เพราะตอนนี้นะคะกำลังมีปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้ว เพราะมีทั้งควันฝุ่นและหมอกอยู่เต็มไปหมด อยากรู้กันใช่ไหมล่ะว่าหมอกกับควันแตกต่างกันยังไง ก็แค่
แงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน
เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องปัญหาฝุ่น PM 2.5 กันดีกว่านะคะว่า PM 2.5 คืออะไร เอาเป็นว่าไปเสิร์ช Google กันเองดีกว่านะคะ
เอาละนะครับ เดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า ค่า PM 2.5 ย่อมาจาก Particulate Matter ที่หมายความว่า ค่ามาตรฐานของฝุ่นขนาดเล็กที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
และ 2.5 ก็คือขนาดของฝุ่นที่มีขนาดเล็กถึง 2.5 ไมครอน ซึ่งเป็นประเภทของฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆ เล็กถึงขนาดที่ว่าถ้าเราสูดหายใจเข้าไป มันก็จะเข้าไปในปอดเราได้แบบชิลๆ และถ้ามันเข้าไปในปอดเราในปริมาณที่มาก ก็ย่อมจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
ผลเสียต่อร่างกายนี่ส่งผลเสียยังไงอะ
ผลเสียต่อร่างกายนะครับ ได้แก่ผื่นคันลมพิษ แล้วก็โรคระบบทางหายใจนะครับ สุดท้ายก็คือโรคมะเร็งปอดครับ นั่นแน่นั่นแน่กลัวกันไปเลยใช่ไหมล่ะ ได้ยินคำว่ามะเร็งไม่ต้องกลัวกันไปนะครับ เพราะว่าการที่จะเป็นมะเร็งปอดได้ต้องสูด PM 2.5 เข้าไปเป็นปริมาณมากเลยครับ
แล้วสาเหตุของฝุ่นส่วนใหญ่มาจากไหนอะ
<coughs> สาเหตุหลักของการเกิดฝุ่นก็มีหลายสาเหตุ ทั้งการทำกิจกรรมในครัวเรือน การเผาป่า แต่สาเหตุหลักๆของการเกิดฝุ่นนั่นก็คือ การคมนาคม พูดง่ายๆก็คือ ควันก็มาจากการใช้รถยนต์ส่วนตัวที่มากเกินไป แล้วทำไมคนถึงใช้รถยนต์ส่วนตัวมากเกินไปน่ะหรอ <laughs> งั้นวิธีที่เราจะป้องกันฝุ่นได้ง่ายๆนั่นก็คือ การสวมใส่หน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวหน้ากากอนามัยที่จะป้องกันฝุ่นได้นั่นก็คือ
ต้องเป็นหน้ากากอนามัย N95 ซึ่งตัวหน้ากากมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เพียงแต่ว่า
แต่ว่า
มันหมด
มันหมด
จริงๆ มันไม่ได้หมดไปนะครับ ที่มันหายากก็เพราะว่าตอนที่สื่อกล่าวถึงความอันตรายของ PM 2.5 อาจจะทำให้เกิดอาการเลือดกำเดาไหล ไอรุนแรง มีเสมหะ เจ็บหน้าอก อกหักรักคุด
โอ๊ยพอเหอะพอเหอะ
หลังๆนี่เริ่มไม่ใช่แล้ว
ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ
รู้ค่ามลพิษทางอากาศแต่ละพื้นที่ได้ยังไง
ก็เราสามารถทราบค่าเฉลี่ยหรือค่า AQI ได้จากแอปหรือเว็บไซต์ของ Air 4 Thai นะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยรักและห่วงใย
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้